สวัสดีพี่ๆแฟนเพจพี่นาคินกับน้องภูมินค่ะ วันนี้พ่อจักรพาเด็กๆมาหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากว่าพี่นาคินกับน้องภูมินมีอาการไข้มาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วค่ะ น้องภูมินอาการดีขึ้นแล้วค่ะ ส่วนพี่นาคินอาการแย่ค่ะ มีอาการไอตัวบวมแล้วก็เหนื่อยค่ะ คุณหมอได้ตรวจละเอียดแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าพี่นาคินเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอค่ะ จึงให้พี่นาคินนอนที่โรงพยาบาลค่ะ ส่วนน้องภูมินยังไม่ได้ตรวจนะคะ พ่อจักรบอกแม่นกว่า ถ้าตรวจสองคน แล้วต้องแยกเดินเอกสาร บางทีอาจจะสับสนค่ะ พ่อจักรจึงให้พี่นาคินตรวจก่อนนะคะ เพราะพี่นาคินมีอาการหนักกว่าค่ะ แต่น้องภูมินอาการดีขึ้นแล้วค่ะ ถึงน้องภูมินจะอาการดีขึ้น แต่แม่นกก็สั่งพ่อจักรว่าให้พาน้องภูมินไปตรวจด้วยค่ะ พ่อจักรบอกแม่นกว่าที่โรงพยาบาลให้เฉพาะญาติผู้หญิงเฝ้าค่ะ ส่วนผู้ชายคุณหมอไม่อนุญาตให้เฝ้านะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ พี่นาคินบอกอยู่ได้สบายมากค่ะ เพราะรอบที่แล้วพี่นาคินก็อยู่คนเดียวค่ะ มีพี่ๆพยาบาลหมุนเวียนกันมาเฝ้าตลอดค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ หลังจากที่ส่งพี่นาคินเสร็จ พ่อจักรก็จะพาน้องภูมินไปหาหมอเหมือนกันค่ะ แต่ไปหาหมออีกที่หนึ่งนะคะ คนละโรงพยาบาลค่ะ หน้าตาของเด็กป่วยค่ะ ยังยิ้มแย้มได้อยู่นะคะ แม่นกก็ถามน้องภูมินนะคะว่า หนูเป็นยังไงบ้าง หนูมีอาการเป็นยังไง หนูดีขึ้นไหม น้องบอกสบายมากครับ แต่หนูจะปวดขาเวลาเดินน่ะ หนูจะเดินแบบกระเพกกระเพกอะแม่ น้องบอกแบบนี้นะคะ แม่ก็เอาโทรศัพท์ให้น้องวางไว้แล้วก็เดินให้ดูค่ะ น้องก็เดินไม่ตรงตรงอย่างที่น้องบอกเลยค่ะ น้องบอกน้องเจ็บขาค่ะ แต่แม่นกสั่งพ่อจักรไปแล้วนะคะว่ารีบพาน้องไปหาหมอค่ะ ช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะพ่อจักร ต้องดูแลลูกๆแทนแม่ตั้งสองคนแน่ ส่วนแม่นกก็อยู่เกาหลีค่ะ อยากเก็บเงินเยอะๆ จะได้กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆ ภาระหนี้สินเยอะตอนนี้ยังกลับไม่ได้เลยค่ะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นกนะคะ แม่นกสบายดีค่ะ ในขณะที่คุยสายกับแม่ น้องก็จะโชว์รูปพี่นาคินขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะถามแม่ว่าทำไมพี่นาคินป่วยบ่อยจัง พี่นาคินอ้วนหรือว่าบวมแม่ แม่ก็จะบอกน้องภูมินว่าพี่นาคินไม่สบาย พี่นาคินก็เลยบวมครับ แม่ก็บอกสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะลูกนะ น้องก็บอกครับผม และก็โชว์ภาพพ่อขึ้นมา บอกว่าพ่อจ๋าก็เหนื่อยนะแม่ แม่ก็ตอบน้องว่าเหนื่อยเพราะว่าพวกหนูสองคนดื้อหรือเปล่า น้องบอกหนูไม่ได้ดื้อหรอก แต่พ่อจ๋าขี้บ่น <laughs> น้องภูมินถามแม่นกว่า เมื่อไหร่แม่นกจะกลับบ้านสักที ถ้าแม่นกอยู่พ่อจ๋าก็จะไม่บ่นนะ แล้วแม่นกก็จะได้ทำกับข้าวให้หนูกินด้วย ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกน้ำตาไหลเลยค่ะ แม่นกก็ตอบลูกไปว่า ที่แม่ไม่ได้อยู่กับหนู เพราะแม่ต้องทำงานหาเงินครับ ต้องทำงานเก็บเงินเยอะๆ ส่งหนูเรียนหนังสือโตขึ้นมาหนูจะได้สบาย ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่ ตามประสาเด็กละค่ะ รับฟังบ้าง ไม่รับฟังบ้าง แต่ส่วนมากก็รับฟังค่ะ แม่นกขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามเพจพี่นาคินกับน้องภูมินมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ